เคยได้ยินไหมคะ ที่บอกว่า กินอาหารที่อุ่นจากไมโครเวฟบ่อยๆ แล้วจะเสี่ยงอันตราย ไม่จริง อย่าเชื่อค่ะ ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ค่ะ อาหารที่อุ่นจากเตาไมโครเวฟ ส่วนมากจะเป็นอาหารแช่เย็นหรือแช่แข็ง ที่สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ และก็จะนำมาอุ่นในเตาไมโครเวฟให้ร้อนอีกครั้งก่อนกิน อยากจะบอกว่า อันตรายจากการกินอาหารเหล่านี้เกิดจากการเก็บรักษาอาหารในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมมากกว่าค่ะ เพราะอาหารแช่เย็นและแช่แข็ง เป็นการใช้อุณหภูมิชะลอการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ถ้าการเก็บรักษาอาหารในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม หรือการเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตขึ้น อาหารเสียก่อนวันหมดอายุ และอาจเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารได้ค่ะ ก็สรุปได้ว่า ถ้าหากอาหารได้รับการเก็บรักษาอย่างถูกต้อง แล้วการอุ่นด้วยไมโครเวฟนั้น จะทำให้อนุภาคของน้ำในอาหารเกิดการสั่นสะเทือนขึ้น เกิดเป็นความร้อนและเดือดขึ้นมา โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอาหาร จึงไม่ได้ทำให้เกิดสารพิษ หรือก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายค่ะ